I tell you, gentlemen, science has agreed.
Nature, mad, rampant, wrought its most awesome creation. For born in that swirling inferno of radioactive dust, there is no word to describe them.
Them เป็นภาพยนตร์ที่ผสมผสานความตื่นเต้นของหนังแนวสยองขวัญเข้ากับจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัว ออกฉายในยุคที่โลกเนี่ยกำลังเผชิญกับความหวาดกลัวจากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ หนังเรื่องนี้ไม่เพียงแค่ความบันเทิง แต่ยังสะท้อนความกังวลของสังคมในช่วงสงครามเย็นได้อย่างน่าสนใจ และเป็นต้นแบบของหนังสัตว์ประหลาดที่ใช้ภัยธรรมชาติมาขยายความน่ากลัวผ่านเทคโนโลยีของมนุษย์เอง เรื่องราวของ Them เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในทะเลทรายนิวเม็กซิโก เมื่อตำรวจท้องถิ่นค้นพบเด็กหญิงคนหนึ่งอยู่ในอาการช็อก เธอพูดเพียงแค่คำว่า Them โดยไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น การสืบสวนนำมาสู่การค้นพบร่องรอยการทำลายล้างที่แปลกประหลาด ซึ่งชี้ไปยังพื้นที่ที่เคยมีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์มาก่อน เมื่อเหตุการณ์เริ่มชัดเจน ทีมนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่รัฐก็เข้ามาร่วมมือกับตำรวจ พวกเขาค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัว การทดลองนิวเคลียร์ทำให้มดในบริเวณนั้นเกิดกลายพันธุ์กลายเป็นมดยักษ์ที่มีขนาดใหญ่มหึมาและดุร้ายเกินหยุดยั้ง มดเหล่านี้ไม่เพียงแค่โจมตีมนุษย์ แต่ยังขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว กลายเป็นภัยคุกคามที่อาจลุกลามไปทั่วประเทศ ทีมงานต้องแข่งกับเวลาเพื่อหาทางหยุดยั้งหายนะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ภาพยนตร์เรื่อง Them เนี่ยเป็นหนังไซไฟสยองขวัญที่มีนักแสดงหลักมากมายนะครับ เช่นเจมส์วิทมอร์ซึ่งรับบทเป็นตำรวจในเรื่อง และถ้าใครเห็นว่าตัวเจมส์หน้าคุ้นๆเนี่ย ใช่แล้วเขาคือบรูซในหนัง The Shawshank Redemption นั่นเองนะครับ ตัวละครชายชราที่ถือว่าเป็นตัวละครดราม่ามากๆในหนังเรื่องนั้น
ฉันเฝ้าแต่คิดว่าเจคเนี่ยอาจจะปรากฏตัวขึ้นมา กล่าวสวัสดีกับฉันบ้าง
นอกจากนี้เขายังใช้ท่าทางมือและการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆระหว่างฉากเพื่อดึงความสนใจจากผู้ชมตอนที่เขาไม่ได้พูด ซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยเพิ่มความน่าจดจำให้กับตัวละครนี้ จอห์นเวลดอน ซึ่งเคยเป็นนักร้องโอเปร่าก่อนจะมาแสดงหนัง เคยสัมภาษณ์กับทอมวีเวอร์สำหรับลงหนังสือ I Was a Monster Movie Maker ว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยประทับใจบทหนังในตอนแรก เพราะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์และไม่มีฉากโรแมนติกหรือความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นเลย ซึ่งส่วนตัวผมชอบนะที่หนังอันนี้เลือกจะไม่ใส่โรแมนติกนะครับ ผู้กำกับกอร์ดอนดักลาสต้องการให้มดเนี่ยเป็นดาวเด่นของเรื่อง โดยไม่เน้นความโรแมนต์เลย เธอยังบอกอีกว่าการถ่ายทำนั้นเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะการสวมชุดขนสัตว์ในทะเลทรายโมฮาวีที่อุณหภูมิเนี่ยสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส แถมต้องใส่รองเท้าส้นสูงอีก ถุงน่อง และกระโปรงตามแฟชั่นยุคนั้น ซึ่งทำให้การทำงานโคตรลำบาก นอกจากนี้เธอยังเล่าว่าแจ็ควอร์เนอร์และผู้บริหารคนอื่นๆของวอร์เนอร์เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจในโปรเจกต์นี้เลย แต่สุดท้าย ภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จนะครับ การออกแบบมดยักษ์และก็เทคนิคพิเศษอื่นนะครับ มดยักษ์ใน Them เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากหุ่นจำลองขนาดใหญ่ที่ทาสีม่วงและสีเขียว ถึงในหนังจะเป็นขาวดำก็เถอะนะ เพื่อให้มันเนี่ยดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว หุ่นเหล่านี้ถูกควบคุมโดยทีม technician ภายใต้การดูแลของ Ralph Ayers ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคพิเศษ นอกจากนี้มดถูกออกแบบให้ดูฉลาดและประสานงานกันได้ดี มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดไร้สติ ซึ่งช่วยเพิ่มความซับซ้อนและความน่ากลัวให้กับตัวละคร มีการสร้างอุโมงค์เอยและรังของมดอย่างละเอียด เพื่อเพิ่มความสมจริงในฉาก แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีข้อผิดพลาดในการถ่ายทำบางส่วนนะครับ เช่น ฉากหนึ่งในท่อระบายน้ำลอสแอนเจลิส ที่บางฉากเนี่ยเห็นได้ว่าด้านข้างของมดเนี่ยมีกลไกอยู่ด้านในนะครับ แต่ต่อมาเวอร์ชัน Blu-ray เนี่ยก็มีการลบออกแล้ว โดยมดยักษ์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ particle effect แน่นอนยุคนั้นมันไม่มี ซี จี เนาะ แต่เขาก็ไม่ใช่ stop motion นะ เขาใช้หุ่นจำลองขนาดใหญ่เลย เพื่อสร้างฉากมดยักษ์และฉากทำลายล้าง การถ่ายทำนี้ใช้เทคนิคกล้องที่นวัตกรรม เช่น การซ้อนภาพ footage มดของจริง เข้ากับหุ่นจำลองขนาดใหญ่ การใช้ควัน เงา รวมถึงการตัดต่อภาพ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและน่าตื่นเต้น เสียงของมดนั้นถูกสร้างขึ้นจากเสียงบันทึกของนกและกบจริงๆ เอามาผสมกันให้ดูเป็นเสียงมดนะเนาะ นอกจากนี้ยังมีเสียง chirping ที่สร้างจากกีตาร์ไฟฟ้า และไวโอลินเบสที่ดัดแปลง เพื่อเพิ่มความน่าขนลุกและสร้างบรรยากาศที่น่ากลัว และแถมหนังยังถ่ายในระบบขาวดำแบบ ทรี ดี ด้วยหรือเทคนิค Color ผู้ช่วยมดยักษ์เนี่ยดูสมจริง และมีอารมณ์คลาสสิก โดยเฉพาะการใช้สีสันในเครดิตเปิดเรื่องด้วย Eastman Color เพราะเราจะเห็นว่าหนังมันเป็นขาวดำก็จริง แต่intro เรื่องอ่ะมันเป็นสี ตอนดูครั้งแรกมันก็ตกใจแหละแบบเอ้ามีสีด้วยเหรอ ซึ่งดูก็เห็นชัดเจนว่าตัวฟอนต์โลโก้เนี่ยมันดูเป็น ทรี ดี มากๆ แถมการใช้ภาพขาวดำเนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มความเนียนให้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ให้ตัวมดเนี่ยดูสมจริงขึ้นด้วย แต่แน่นอน Them เนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขา Best Special Effect ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก็ไม่ได้รางวัลนะครับ แพ้กับหนัง twenty thousand Leagues Under the Sea ไอ้อะไรลึกทะเล สองหมื่น โยชน์อะไรสักอย่างแหละ แต่แล้วการยอมรับในด้านความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังได้รางวัล Golden Reel Award สำหรับการตัดต่อเสียงด้วย และผลตอบรับก็ถือว่าดีงามพอสมควรนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Them นั้น มีรายงานว่ามีงบประมาณเริ่มต้นประมาณ สี่แสน ดอลลาร์ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ระบุว่า Warner Brothers เนี่ยตั้งใจจะเพิ่มงบประมาณเป็น สอง เท่า จากหนังเรื่อง The Beast from twenty thousand Fathom ที่มีงบประมาณ สองแสน ดอลลาร์ แต่แล้วก็ตามมีรายงานว่าบริษัทเนี่ยตัดงบประมาณก่อนการถ่ายทำ ทำให้อาจจะมีเงินทุนที่น้อยกว่านั้น โดยข้อมูลเนี่ยยังไม่ชัดเจนจากแหล่งข้อมูลอื่นนะครับ แต่ก็หมายความว่าหนังเนี่ยทุนไม่ได้สูงมากนัก ไม่ถึง สี่แสน ดอลลาร์ แต่หนังเรื่องนี้ทำรายได้ สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการเช่าจัดจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดของ Warner Brothers ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บทวิจารณ์ของ Them นั้นโดยทั่วไปก็ถือเป็นบวกนะครับ และได้คำชมจากนักวิจารณ์หลายสำนัก เช่น เอ เอช Weller จาก The New York Times เรียกเลยว่า Taut Science Fiction และ Variety ระบุว่าเป็น Top Notch Science Fiction Shocker แถมในบน Rotten Tomatoes เนี่ยก็ได้คะแนนถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเจ็ด รีวิว โดยมีคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ โดยข้อสรุป โดยยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหนังสัตว์ประหลาดที่ดีที่สุดในยุคปรมาณู โดย Them ก็ถือเป็นภาพยนตร์ที่กำหนดแนวทางของภาพยนตร์สัตว์ประหลาดในยุค ห้าสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้มดยักษ์ เป็นสัญลักษณ์ความกลัวต่อผลกระทบจากนิวเคลียร์ และตัว Them เองเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังหลายเรื่องนะครับ ทำให้ Them เนี่ยเป็นภาพยนตร์ยุคบุกเบิกที่ทิ้งร่องรอยสำคัญในแนววิทยาศาสตร์และสยองขวัญด้วยการนำเสนอสัตว์ประหลาดจากภัยนิวเคลียร์ และสะท้อนถึงความกลัวต่อยุคสงครามเย็น อิทธิพลของมันนั้นปรากฏชัดในภาพยนตร์ที่ตามมา การอ้างอิงถึงสื่อสมัยใหม่ และการยกย่องจากนักวิจารณ์ ก็ทำให้มันเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงทางวัฒนธรรม ที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจ และได้รับการยอมรับมาถึงทุกวันนี้นะครับและนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังงานสร้างหนังเรื่อง Them ซึ่งส่วนตัวผมชอบนะ ชอบกว่าที่คิดด้วย เผลอๆชอบมากกว่าไอ้ The Beast from twenty thousand Fathom อีก ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยดูแบบยังไงนะ เป็นหนังแนวสัตว์ประหลาด โดนนิวเคลียร์ก็จริง แต่เรื่องมันไม่มีอะไรมาก แต่น้อย Them อ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ย เรื่องราวเขาเล่าออกมาน่าสนใจกว่านะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ